เพิ่มเติมได้นะคะ เสร็จแล้วจะไปยายนวล วันนี้ออเดอร์เราไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ยายนวลติงลี่ มากมี แล้วไปยายนวลแล้วก็ติงลี่ยายแหลว ติงลี่แล้วก็ยายยาย ยายนวลติงลี่ ปันใจ ปันใจห้าถุง เพิ่มเติมได้นะคะแม่จ๋า สั่งย่าหน่อยจ้า คุณแม่จ๋าย่ามาพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ย่าหยุด1 วัน คุณแม่จ๋าคุณแม่อนงรักสวัสดีนะคะ แม่นงรักแม่นงแม่นงสวัสดีนะแม่ วันนี้ ผลไม้โดเรมอน3 ถุงขอบพระคุณค่ะ คุณแม่สุนิสา คุณแม่สุนิสานะคะ คุณแม่วันนี้ย่าหยุด1 วัน เป็นพรุ่งนี้นะคะย่า คุณแม่สุนิสาหนุ่มม่อนเนาะ กราบขอบพระคุณค่ะแม่ จ้าแม่จ๋ารับเท่าไหร่ดีจ้าแม่ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวนะคะขอบพระคุณคุณแม่สุนิสานะคะ ขอบคุณนะแม่มาคนเดียวจะช้าหน่อยนะ คุณแม่นงนะ200ส่งบ้านโดเรมอนได้เลยจ้า คุณแม่พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้นะคะโดเรมอน จดออเดอร์พรุ่งนี้ไว้ก่อน12 มัดนะคะ จากคุณแม่อนงนะคะ คุณแม่นงเนาะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ คุณแม่จ๋า คุณแม่นง โดเรม่อน กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ มาคนเดียวเหรอ ใช่แล้ว <laughs> ฮัลโหลยังไม่เห็นมา จะหยุดยาวแล้วมั้ง วันนี้ก็มีรถบ้านหนองบัว รถแห่ยาวๆไปเลย ช่วงนี้นะคะ รถแห่ก็วิ่งตามรถแห่กัน เขาหยุดกันเนาะ มีแต่เราแหละที่ทำงาน ของคุณแม่พาออนลงเรียบร้อยแล้วนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ คุณแม่จ๋า อันนี้หนุ่มโดเรม่อนจ๋าแม่ อันนี้หนุ่มน้อยโดเรม่อนนะคะ เอาออเดอร์ของคุณแม่พาออน แล้วก็คุณแม่โซนิสา ของคุณแม่นงนะคะ พรุ่งนี้นะคะแม่จ๋า แอปเปิ้ลมะม่วงก็มีนะแม่ แต่มะม่วงไม่ได้ขึ้นรถ เพิ่มเติมได้นะคะ มองเห็นชัดไหมแม่กระเพื่อมกระเพื่อม จ้า ค่อยๆไป <laughs> ไปได้เลยเมื่อก่อนขับคนเดียว ไม่มีปัญหา แต่อาจจะช้าแค่นั้นเอง หนุ่มเรม่อนกินเยอะๆจะตกมันเยอะๆ <laughs> กินเยอะๆจะได้น้ำมันไหลเยอะๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคุณแม่จ๋า เพิ่มเติมได้นะคะ โดเรม่อนตกมันแต่เหมือนไม่ดุ <laughs> ดูไม่ดุนะ ดูไม่ดุอะแต่ดุ ดูไม่ดุแต่ก็ดุ ดูแบบไม่ดุ แต่เวลาเขาน่ะเห็นไหมพลังเขาแบบโอ้โห พลังนี่มาจากไหน หล่อมากนะคะ หล่ออ้วน